ผัดกระเพราซุปเปอร์ตีนไก่เสร็จแล้วจ้า ขั้นตอนแรกจะต้มตีนไก่ให้สุกก่อน ต้มน้ำไว้เดือดแล้วใส่ตีนไก่ลงไปต้มเลยจ้า มาดูส่วนผสมกันจ้า มีพริกขี้หนูสด กระเทียม พริกเม็ดใหญ่ กระเพรา รสดี ซอสปรุงรส ชูรส ซีอิ๊วขาว มาเริ่มจากหั่นพริกเม็ดใหญ่ให้เป็นแว่นๆจ้า แล้วมาต่อตำพริกกับกระเทียม ตำพริกเสร็จแล้วมาเริ่มทำกันเลยจ้า ตั้งกระทะเปิดไฟและใส่น้ำมัน พอน้ำมันเริ่มร้อนก็ใส่พริกกับกระเทียมที่ตำไว้ลงไปผัด แล้วจะผัดให้หอม ผัดจนพริกกับกระเทียมหอมแล้วใส่ตีนไก่ลงไปเลยจ้า ไม่ต้องผัดนานเพราะว่าต้มตีนไก่ไว้สุกแล้ว ผัดพริกกับตีนไก่เข้ากันแล้วมาปรุงรสชาติกันจ้า จะใส่ซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาว รสดี แล้วก็ชูรส จะเติมน้ำนิดนึง แล้วจะใส่ซีอิ๊วดำ แล้วผัดให้เข้ากัน สุดท้ายจะใส่พริกเม็ดใหญ่ และก็กะเพรา ผัดกระเพราซุปเปอร์ตีนไก่แล้วเสร็จแล้วจ้า ผัดกระเพราซุปเปอร์ตีนไก่เสร็จแล้วมากินข้าวด้วยกันจ้า ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปและเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า